เคยตีตัวตาย
เด็กดื้อ
มึงจะตาย ไอ้กูทำสำเร็จไอ้มึงสำเร็จนะ เดี๋ยวมึงจะทำบุญให้กูบ้างนะ วันพระเพชรคำ เอาข้าวให้โจรกำลังยิ้มนะ กูไม่ออกตลอดชาติ ไอ้วันพระโจรวันพระโจรพระจะคิดเลย กูได้กินตลอดชาติเลย ถึงนาน อย่ายอมเคย นะกู เป็นเรื่องแอมพึ่งเป็นก้อนเล่นนะพูดกับเกาหลีนี่พูดกับแอมพึ่งหมด ต้องมาพูดกับที่นี่ แล้วเพื่อนพูดนี้อยู่ไป จะมาทุกคนเดียวนะมันด้านจะมีแต่ลูกผู้ป้องกันเป็นนั้นนะ จะมาเลยมาต้องครั้งเนี่ย มานั่งกับจาน แกมาแบบมาลูกมาแกมากันลูก
ดื้อมาก
แกชวนแม่ชวนไปลูกแกนู้น
เดินอย่างเดียว
ชวนมาอยู่กันแก
ต้องขังไว้ในรถพ่วงข้าง ฝนก็ตก ว้าย
ไม่ มันแรงแล้วบอยกูทางกูไปแล้ว ยังอย่าพากลับหลังเลย
บ้านอยู่นี่ไปอื่นปือได้ไม่มีบ้าน บ้านอยู่ตรงนี้นี่
ข้าวแกนี่เด็กกาแก้วรู้แล้ว
เดี๋ยวนี้ซาเกล
มึงนี่ไม่ใจบอย
นี่ซาเกล ไม่ใช่หน้าเล่